ยุคก่อนประวัติศาสตร์ ยุคก่อนประวัติศาสตร์นั้นเป็นยุคสมัยที่มนุษย์ยังไม่รู้จักประดิษฐ์ตัวอักษรใช้ และเมื่อมนุษย์มีการประดิษฐ์ตัวอักษรใช้ก็เป็นการก้าวเข้าสู่ยุคสมัยประวัติศาสตร์ ซึ่งยุคก่อนประวัติศาสตร์นั้นสามารถแบ่งได้เป็นสองยุคดังนี้ คือยุคหินและยุคโลหะ โดยยุคหินมียุคแบ่งแยกย่อยเป็นสามยุคด้วยกัน คือยุคหินเก่า ลักษณะชีวิตของมนุษย์จะเป็นแบบเร่ร่อนหาของป่าล่าสัตว์อาศัยอยู่ตามถ้ำ เครื่องมือเครื่องใช้ที่พบเป็นหินกระเทาะแบบหยาบ พบภาพเขียนตามผนังถ้ำ แหล่งโบราณคดีที่สำคัญเช่นถ้ำหลังโรงเรียนจังหวัดกระบี่ สอง ยุคหินกลางเป็นยุคที่มนุษย์รู้จักเริ่มที่จะเลี้ยงสัตว์และเพาะปลูกแบบง่ายๆ เครื่องมือเครื่องใช้ที่พบจะเป็นหินกระเทาะแบบประณีต เช่นฮัวบิเนียน แหล่งโบราณคดีที่พบเช่นจังหวัดฮัวบินประเทศเวียดนาม สาม ยุคหินใหม่ ลักษณะมนุษย์เริ่มมีการตั้งถิ่นฐานเป็นหลักเป็นแหล่งบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำ เครื่องมือเครื่องใช้ที่พบก็จะเป็นขวานหินขัด หม้อสามขาดินเผา แหล่งโบราณคดีที่สำคัญได้แก่ ตำบลบ้านเก่า จังหวัดกาญจนบุรี สโตนเฮนจ์ที่ประเทศอังกฤษ ยุคโลหะ ยุคโลหะนั้นถูกแบ่งแยกย่อยเป็นสองยุค ได้แก่ หนึ่ง ยุคสำริด สำริดคือแร่ที่มีการผสมมาจากทองแดงผสมกับดีบุก ลักษณะของผู้คนจะอาศัยอยู่กันเป็นชุมชน ดำรงชีวิตด้วยการเกษตร เพาะปลูกเลี้ยงสัตว์ เครื่องมือเครื่องใช้ที่พบจะเป็นภาชนะสำริด กองมโหระทึก ภาชนะดินเผาเขียนสี แหล่งโบราณคดีที่สำคัญในยุคนี้คือตำบลบ้านเชียง จังหวัดอุดรธานี แหล่งวัฒนธรรมดองซอน หมู่บ้านดองซอน ประเทศเวียดนาม สอง ยุคเหล็ก มีการถลุงเหล็กนำมาทำเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ที่มีความแข็งแรงและทนทานกว่าสำริด ลักษณะของชีวิตมนุษย์ในยุคนั้นจะมีความเจริญมากขึ้น มีชนชั้นทางสังคม มีการติดต่อค้าขายกับดินแดนอื่นๆ เครื่องมือเครื่องใช้ที่พบ จะเป็นเครื่องมือที่ใช้เป็นอาวุธที่ทำจากเหล็ก เช่นหอกดาบ แหล่งโบราณคดีที่สำคัญในยุคนี้คือแหล่งโบราณคดีบ้านดอนตาเพชร จังหวัดกาญจนบุรี และหลังจากนั้นเมื่อมนุษย์รู้จักประดิษฐ์ตัวอักษรใช้ก็เป็นอันสิ้นสุดยุคสมัยก่อนประวัติศาสตร์ ชมคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ